สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม ครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศตอนแรงๆครับพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเนาะมากับ น้องอ้อมกับน้องอาร์ม
สวัสดีค่ะ
ทุกครับกันเลยทุกครับกันทุกครับทุกครับ น้องอาร์มจะไปไหนครับไปไหนไปใส่ดูไปใส่ เอ้ยเบิ้ล เอ้ยเบิ้ลใส่โค แมคโครบ่ลูก ไปเบิ้งแมคโครครับพี่น้องได้พาเพิ่นไปบ่อง ของเพิ่นถมดินไหมครับพี่น้องไปดูที่พื้นที่13ไร่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับน้องของบอดบิ๊กเพิ่นถมดินแล้วไปทอดใช้แล้วครับผม ไปเบิ้งแมคโครน้ำแล้วก็ไปเบิ้ง ไปเล่นอยู่แถวนั้นนะครับพี่น้อง แล้วก็ชมบรรยากาศ ทงไฮทงหน้าอีสานบ้านเฮาครับผม จะอัปเดต หมู่บ้านหินเหล็กไฟให้เบิ้งน้ำพี่น้องเดี๋ยวสิขากลับมาก็สิขี่อ้อมบ้านแล้วก็โซนไปทั้งอันออฟฟิศไปทั้งอัน สำนักงานครับพี่น้องเอาพี่น้องปะ ครับ ตอนนี้ก็ แดดลมลมตกแล้วครับพี่น้องแดดลมลมตกแล้วนะครับอากาศก็ปกติแล้วครับพี่น้องไม่ร้อนไม่หนาวอากาศเย็นสบายนะครับเนาะครับทางนู้นก็ตะวันกำลังตกดินครับพี่น้อง ครับท่านนั้นกับแมคโครกำลังจกดินครับผมไปถมหม่อง13ไร่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยครับพี่น้องหม่องที่เฮ็ดโดมไม่แล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าฮอดใจแล้ว อากาศดีครับผมอากาศดีมากเลยครับแมคโครกำลังจกดิน น้องอ้อมน้องอาร์มกะเศร้าไข่แล้วครับพี่น้องเศร้าไข่แล้วอากาศดีแล้วครับผมเป็นไข้หวัดธรรมดาครับพี่น้องไข้หวัดธรรมดานะครับเนาะ กินยา2 มื้อก็หายแล้วครับพี่น้อง โอ้บ้านเราอยู่นี่ครับผม แมคโครแมคโคร กล้องสั้นๆได้ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ โอ้ ผมได้ไลฟ์แล้วครับพี่น้อง สูงมากเลยทีนี้สูงมากเลยพอดีเลยทีนี้พอดีแล้ว ครับเป็นบรรยากาศ หน้าป้าแจ๋วครับพี่น้องหน้าป้าแจ๋วนะครับเนาะ ป้าแจ๋วลุงเคน อากาศเย็นดีครับผมอากาศเย็นๆดี ครับ เพิ่นก็สิเผาเตรียมดินไถนาโหดเฮ็ดนาแล้วครับพี่น้องวันนี้ ครับวันนี้ก็เอาได้ครับผม เอาดินที่นี่ด้วยเอาดินหลายๆหม่องครับมาถมเพราะว่าถมหลายนะครับเนาะ เอาหลายๆที่ผู้ใดที่ต้องการปรับแปลงหน้าเนี่ยก็เพิ่นก็ปรับแปลงให้ฟรีได้ครับผมแต่ว่าต้องเอาดินครับผมเอาดินจากหน้าเพิ่นนะครับเนาะมาถมครับพี่น้องไม่ได้เสียตังค์ โอ้พี่น้องหลายครับ ผม พอแล้วพี่น้องพื้นที่ ทำโดม13ไร่ครับผมถมได้หลายเติบแล้วครับพี่น้องนะคุณสูงแล้ว โอ้ ถมได้เยอะแล้วอันนี้ น่าจะพอดีแล้วนะครับผมน่าจะพอดีแล้วนะครับ พื้นที่13ไร่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่ครับผม ถมสูงขึ้นมาอีกแล้วจากพื้นเดิม อันนี้ถมรอบก่อนนะครับถมรอบแรกก็ถือจากต่ำอยู่ครับผมคนถมอีกรอบนึงครับพี่น้องคุณสูงแล้วครับพี่น้องมันคุณ สูงกว่าเก่าหลาย แมคโครแมคโคร นึกว่าเพิ่นถมแล้วแมคโครเพิ่นกำลังทำงานอยู่ครับพี่น้องก็เห็นน้องอาไปเล่นมากาไปเล่นแล้ว เพิ่นทำงานอยู่ ครับ บรรยากาศ พื้นที่ทำโดมเก็บเสียงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะไปได้หลายเตือนแล้วพี่น้องถมดิน สูงได้ครับผมตามถนนเลยพี่น้องนี่เลี้ยวเบิ่งอย่างนี้ตามสายตาสั้นน้อยนี่เท่ากับถนนแล้วนะครับนี่พื้นที่ตรงนี้เท่ากับถนนแล้ว ครับน้องออกับน้องอาม อาม บ๊ายบาย ต้องจุ๊บต้องจุ๊บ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  <laughs> น้องอาม พาพี่น้องชมบรรยากาศครับผมชมบรรยากาศตอนแรกๆนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศ ในหมู่บ้านหินเหล็กไฟครับพี่น้อง นะครับเนาะ ชมบรรยากาศในหมู่บ้านหินเหล็กไฟตอนนี้โควิดร้ายครับพี่น้องอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่โควิดก็ได้ กะ มันเอิ้นโควิดนะพี่น้องมันเอิ้นโรคไข้หวัดธรรมดาแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ป้องกันไว้ครับพี่น้อง ป้องกันไว้ ถามว่าย่านบ่ก็ย่านนะครับพี่น้องแต่ว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับเนาะ ช่วงลูกกันลูกผมไข่อ้อมแอมไข่น้องอ้อมไข่นี่แห้งย่านครับ แห้งย่านเป็นอยู่ไข่ยุดตัวทนบ่ขึ้น ขีดเดียวธรรมดา เพิ่นไข่ธรรมดาเพิ่นว่าไข้หวัดธรรมดาตรวจไม่ขึ้นนะครับเพิ่นบอก ตรวจมึงบ่ขึ้นดีแล้วครับเพิ่นบ่ขึ้นนะครับเนาะไปพี่น้องปะชมบรรยากาศ ในหมู่บ้านกัน ครับผม ชมบรรยากาศ ในหมู่บ้านตอนแรกๆครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ ตะเวนตกดินแล้วครับพี่น้องตะเวนตกดินแล้ว แดดลมตก มะม่วงใกล้สุกแล้วครับพี่น้อง คือว่าบางต้นก็สุกแล้วนะครับเนาะอันนี้มะม่วงอกร่องนะครับนี่สุกเต็มต้นอยู่ มะม่วงดกครับปีนี้ มะม่วงสุกแล้ว ปั่นช่างน้อย ตอนแรงๆ บ้านแม่ต้อยครับพี่น้อง ลาบานหน้าครับผมบ้านลาบานหน้า ตะขุดมัน อากาศดีดีนะครับดิ อากาศดีมากนะครับเนาะ ตอนนี้ก็5 โมงจะ6 โมงแล้วครับผม จะ6 โมงแล้วนะครับตอนนี้ ร้านค้าก็เปิดปกติแล้วครับพี่น้องบ้านค้าขายของ ปกติหมดเลย มันเป็นร้านค้าที่ไปขายน้ำให้แสงทองฟินแลนด์นะครับ ที่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เหมาไปให้ซิมงานกินครับผมครับตรงนี้แล้วครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านหินเหล็กไฟ อากาศหมู่บ้านเรา นี่ครับแมรี่
ไหนคะ
หาเลาะหาเลาะ อากาศหมู่บ้านเฮาพี่น้อง บ้านป้าแจ๋ว ลุงเคน ดีใจไรพี่น้องอามอาม อามนั่นแหละเพิ่นได้ออกมารอพี่น้อง <laughs> เพิ่นได้ออกมารอพี่น้องดีใจคักขนาด พอใจหลายเอ้ย พอใจคัก ให้ไปดูโครงการ แสงทองฟินแลนด์โครงการผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะครับฮอดใช้แล้วโอ้ เดี๋ยวมาได้ไก่เห็นบ้าน บ้านฟินแลนด์บ้านบอดเที่ยวครับพี่น้องงามๆพอละ สวยงามมากเลยพี่น้อง สวยงามมาก โครงการทำหอพักโครงการทำหลายๆโครงการก็เริ่มใกล้ไปได้หลายแล้วครับพี่น้องไปได้หลายเติบแล้วครับผม ครับ บ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว เนี่ยกำลังเฮ็ด โรงครัวพี่น้องโรงครัวแล้วก็หอพักก็ใกล้จะเสร็จแล้วหอพักคือว่าเพิ่นเฮ็ดงานเร็วครับทีมงานนี่ครับทำงานเร็วมากนะครับ มันจะมี เฮ็ดอันนั้นหม้องพัก แล้วก็เฮ็ด หม้องเอิ้นหยังหม้องนอนนะพี่น้องคนละหม้องนะครับผมคนละทีมงานฉาบแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฉาบแล้วนะ เร็วครับ ฉาบ เอารถมาเทปูนแล้วพี่น้องมันเทปูนแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับพี่น้องครับผม ครับรถโม่ปูนกับมาเทห้องนะครับห้องน้ำนะพี่น้องนะห้องน้ำนะครับ เฮ็ดงานเร็วอยู่ครับทีมงานนี่เฮ็ดงานเร็วนะครับเนาะ ครับบรรยากาศตอนแรกๆครับพี่น้อง อากาศตอนแรกๆอัปเดตโครงการนะครับเนาะ ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วได้ไลฟ์เติมแล้ว พนักงานเพิ่นก็เลิกงานแล้วครับพี่น้องมันเลิกงานแล้วนะครับ มาขนาดเรื่องรถโม่ปูน โอเคแล้วก็กลับบ้านแล้วพี่น้องมาเลย บรรยากาศ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วครับผมไปได้หลายแล้วครับไปได้หลายแล้ว บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว ครับผมกับประมาณนี้ครับพี่น้องอัปเดต นะครับเนาะอัปเดตให้เบิ่งครับผมประมาณนี้ครับผม ไปแล้วไปเดี๋ยวพาน้องอาไปกินข้าวกันพี่น้องไปพาน้องอาไปกลับบ้านกินข้าว ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าอัปเดตหมู่บ้านนะครับเนาะ อัปเดตโครงการใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พาน้องอาร์มเลาะนะครับพี่น้องแล้วก็พาชมบรรยากาศหมู่บ้านพาชมบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวพาน้องอาร์มไปกินข้าวครับพี่น้องมันคนกินข้าวช่วง6 โมงครับผม ครับน้ำแรงกะ ชาวบ้านเท่ากับ เอางัวเขาคอกพี่น้องเอางัวเขาคอกนะครับเนาะ เป็นอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องบรรยากาศ ตอนแรกๆครับผมครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นแรงใจให้ช่อง ช่างน้อยพาเพลินตัวไทยเนี่ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีไม่ใช่ครับน้องอาร์มน้องอาร์มครับ หลายให้ไปกันบายบาย บายบาย เศร้าแล้วพี่น้องเศร้าใครแล้ว